เด็กชายไปเจอกับอุปกรณ์บางอย่างที่ดูเหมือนปืน เขาดันเผลอกดโดนปุ่มยิง วงแหวนเรืองแสงวงหนึ่งก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า เขาค่อยๆเอามือแตะเข้าไป แล้วก็พบว่าวงแหวนนี้สามารถทะลุผ่านมิติได้ เขาจึงลองยิงอีกครั้งอย่างสบายใจ ทันใดนั้นหมีก็เดินเข้ามา เห็นวงแหวนเรืองแสงแล้วก็เดินเข้าไปดูใกล้ๆ อีกวงแหวนปรากฏขึ้นข้างหลังทันที ทำให้หมีงงหนักมาก ตอนนี้เด็กชายเข้าใจพลังของปืนปริศนาแล้ว เขายิงไปที่เท้าหมีโดยไม่ลังเล ร่างหมีหายวับไป แล้วไปโผล่ชนต้นไม้เข้าเต็มแรง แน่นอนว่าลิงเพื่อนซีก็ไม่รอดจากการแกล้ง โดนยิงพุ่งทะลุวงแหวนไปโผล่กลางเมืองทันที ไม่นานนักหมีก็แย่งปืนมาได้ แล้วยิงใส่เด็กชายคืน ผลคือทั้งสองพุ่งชนกันกลางอากาศจนสลบไปทั้งคู่ แล้วปืนประตูมิติก็เกิดทำงานผิดพลาด ระหว่างนั้นลิงกำลังเดินหลงอยู่ในเมือง วงแหวนวงหนึ่งก็โผล่ขึ้นใต้เท้าพอดี ลิงโดนส่งกลับมาที่พื้นที่ซึ่งปืนตกอยู่ มันหยิบปืนขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว แล้วเผลอโดนปุ่มยิงอีกครั้ง ลูกยิงพุ่งตรงไปโดนก้นของหมีเข้าเต็มๆ เด็กชายที่เพิ่งฟื้นลืมตามา ก็พบว่าหัวตัวเองไปโผล่ติดกับก้นหมีพอดี เขาหัวเราะชอบใจที่ได้แกล้งเพื่อนอีกครั้ง แต่จู่ๆพลังของปืนก็หมดลง คราวนี้เด็กชายติดอยู่ตรงนั้นแบบถาวร